แต่ธรรมะที่เป็นอริยะเนี่ยก็คือตัวของอริยสัจสี่การเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การมีอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ นะ ก็เป็นอุตริมนุสธรรมเป็นธรรมอันยอดยิ่งของมนุษย์ แต่ยังเป็นฝักฝ่ายแห่งปุถุชน ดังนั้น ธรรมอันยอดยิ่งเนี่ยมันก็ต้องแยกว่าเป็นของอริยะหรือเป็นของปุถุชนด้วย นะ ดังนั้นในธรรมวินัยที่เป็นความเลิศความประเสริฐกว่าเนี่ย ก็คือธรรมะอันเป็นอริยะ เพราะว่า พวกปริพาชกทั้งหลายที่มี อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายเนี่ย พระองค์เทียบคุณวิเศษของเขาเหล่านี้ว่าเป็นเพียงน้ำสองสามหยด แต่การรู้อริยสัจสี่เนี่ย มันเป็นน้ำในมหาสมุทรเลย มันเทียบกันไม่ได้ นะ และการที่ เราจะหลุดพ้นได้เนี่ย เราก็ต้องไม่ปล่อยให้จิตไหลไปกับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด ไม่ให้เพลิดเพลินไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะ อารมณ์ทั้งหลายทุกอย่างเป็นอารมณ์หมดเลย รูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของ การรับรู้คือการตั้งอยู่ของวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นอาการรู้แจ้ง ดังนั้นรู้แจ้งอะไรขึ้นมาวาง รู้แจ้งมาปุ๊บวาง เร็วสุดง่ายสุด